บุญกุศลที่โยมได้ร่วมกันทำในวันนี้ เตรียมพระจำนวนต้อง
นี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่โตโหฬารมากเลยทีเดียวเป็นครั้งเดียวในชีวิตเราที่ได้ร่วมกันสร้างพระองค์ใหญ่
บางคนมาจากที่ไกลบ้างที่ใกล้บ้าง มาร่วมกันสร้างคุณงามความดีที่วัดหนองตากยาแห่งนี้
จะสำเร็จสำเร็จแล้วก็จะได้เห็นนะครับว่าสวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
เชื่อในคำสอนหลวงปู่โต บุญเราหมั่นสร้าง บารมีเราหมั่นทำ
นักเทศน์ด้วย มีความฉลาดปราดเปรื่องในการทอดศาสนา
วาระนี้เป็นวาระปฐมฤกษ์นะผมก็ถือว่ายิ่งใหญ่มีกระหม่อมส่วนหน้าทางคอไหลแล้วก็มีหล่อองค์ต้นแบบสามสิบนิ้วไปให้ญาติโยมปิดทองขอพรที่วัดแม่อีกอีกหนึ่งองค์นะจ๊ะแล้วก็มีหล่อเพิ่มเติมมา <laughs> พระศิวลี พระศิวลีอีกองค์หนึ่งไม่เราก็ไม่ทราบมา <laughs> มาทราบตอนหลังพระอาจารย์บอกว่ามีญาติโยมมาด่วนเลยหล่อพระศิวลีเพิ่มอีกองค์หนึ่งก็บุญครั้งยิ่งใหญ่เลยโอ้โหวันนี้วาระนี้เราก็ไม่คาดหวังนะไม่คาดหวังว่าญาติโยมจะมาเยอะหรือไม่ก็ว่าช่วงนี้ ช่วงโควิดนะก็ ไม่รู้ว่าญาติโยมจะมาเยอะหรือไม่จะมามากมาน้อยพระอาจารย์ก็รอ
ใช้ทองทั้งหมดวันนี้
โอ้โห หลายหลายหลายตันมากวันนี้
หล่อหลายชิ้นจนทองไม่พอใช่ไหมครับ
เจ้าทองไม่พอไปท่านก็ได้ท่านก็ได้หล่อใหม่วันนี้
เออหลายตันเลยเนาะวันนี้
ก็ ยังไงต้องให้ให้สำเร็จนะจ๊ะเพราะว่าสำเร็จยังไงก็ต้องสำเร็จนะเพราะว่าความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดีบารมีของหลวงปู่โตจ้ะจ๊ะ
เขาเรียกว่าความศรัทธามันทวนกระแสได้ความศรัทธาทวนกระแสเศรษฐกิจได้บอกอาตมาเคยพูดกับโยมว่ามันไม่แน่เสมอไปว่าเมื่อไหร่จะเสร็จมันตอบไม่ได้ถ้าเจอโยมที่เขามีกำลังทรัพย์อยู่แล้วแล้วก็ศรัทธาด้วยมันไปไม่ยากเหมือนเนี้ย เหมือนเจ้าวาดวัดแม่อีดใช่ไหมโยมมันเหมือนความเชื่อถือเกิดขึ้นแล้วโยมเหมือนจะมาสร้างความเชื่อถือให้โยมแล้วพอเจ้าวาดวัดแม่อีดมาขอความเมตตาพระอาจารย์เนี่ยมันก็เลยทำให้เจ้าวาดวัดแม่อีดก็เลยมีฐานบุญตรงนี้ที่พระอาจารย์ทำไว้แล้วมันไม่มันต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนพระอาจารย์ที่ต้องมาเริ่มต้นกว่าจะให้โยมเห็นเป็นรูปธรรมแบบเนี้ย บางทีโยมเขาเขาเขาคิดนะว่าเออเนี่ยพระอาจารย์รูปนี้ทำจริงหรือเปล่าเนี่ยเมื่อโยมก็เห็นเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรแล้วพอเราจะทำอะไรมันก็ต่อติดไม่ยากนี่ขึ้นอยู่ว่าโยมคนใดจะมาเห็นจะมาสัมผัสแล้วมาเกิดศรัทธา นั้นฝากโยมนะวาระหน้า ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่หกมีนา ก็จะทำพิธีเททองหล่อส่วนหน้าอกลงมาเลย แล้วก็ส่วนตรงหน้าท้องหนึ่งชิ้นแล้วก็จะส่วนตรงหัวเข่า ตัวมาถึงหัวเข่าน่าจะมาสามชิ้นใหญ่ นะวาระหน้า นั้นถ้าพลาดโอกาสนี้ก็ จะหายากและในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นั้นส่วนโยมเนี่ย จะทำมากทำน้อยไม่เป็นไรโยมขอได้มาร่วมบุญแบบนี้ด้วยกันถือว่า บุญทวนกระแสทุกอย่างแต่โยมก็สามารถทำบุญใหญ่ไปพร้อมๆกันได้ ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส โดยเป็นการจุดประกายของเจ้าวาดวัดแม่อีดนะที่มีจิตศรัทธาจะสร้างพระครูสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีที่จะเกิดขึ้นณสถานที่นี้อีกหนึ่งองค์แล้วก็จะได้ขับเคลื่อนเคลื่อนย้าย ไปที่วัดแม่อีดอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจที่ภาคเหนือ
เทไปเลยสาธุบอกลูกได้มาสร้างสมเด็จโตแล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่ อันนี้จะได้บุญกุศล
ที่ได้มีความตั้งใจได้ศรัทธามาจากบ้าน
ชำระอะไรชำระความตนีชำระความ
และวาระที่สองที่รู้ๆมาก็เป็นส่วนหน้าอกชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะชิ้นใหญ่ๆและอาจจะมีเพิ่มเติมอีกแล้วก็มีหล่อหลวงพ่อทวดปางประทานพรหน้าตักสามสิบนิ้วองค์ต้นแบบนะพระอาจารย์ก็จะรอด้วยทองเหลือง ไว้ให้ญาติโยมกราบไหว้ขอพร ก็มาร่วมทำบุญแผ่นทองทองแท่งไว้ได้แผ่นทองก็มีแผ่นละร้อย แท่งเล็กก็สามร้อยห้าร้อยแปดร้อยแท่งบารมีก็พันสองถ้าญาติโยมมาไม่ได้ก็โทรมาที่เบอร์พระอาจารย์ก็โอนเข้ามาบัญชีพระอาจารย์ เบอร์โทรศัพท์ก็พระอาจารย์ก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สามนะเบอร์พระอาจารย์ ถ้ามาได้ก็อยากจะให้ญาติโยมมา เข้าพิธีเสริมบุญบารมีร่วมกันก็มีบุญมากมายหลายอย่างนะจากที่ว่าในบุญมากมายในวัด
เดียวจะได้ทำได้หลายอย่างเนาะ
ในครั้งเดียวได้หลายอย่างเลยได้หลายอย่างได้หลายบุญเลย
พูดง่ายๆก็คือ ใครที่อาจจะอยู่ไกลหาโอกาสมาลำบาก
อ่า จ้ะ
มาสักครั้งหนึ่งก็ถือโอกาสได้มาร่วมบุญอื่นด้วยก็แล้วกัน
เออ โอ้มากมายเลยก็มาสักครั้งหนึ่งได้ได้ร่วมบุญหลายบุญเลยอ่ะ
สำหรับที่กองอำนวยการนะครับก็สองที่เลยนะครับด้านนอกด้านในนะครับแผ่นทองก้อนทองรับแผ่นทองได้เลย